ครับผมสวัสดีครับผม NM Family นะครับ ครับในคลิปนี้นะครับก็จะมารีวิวนะครับบรรยากาศบริเวณโดยรอบๆร้านนะครับ ในวันที่ ยี่สิบหก มีนานะครับ ประมาณสามทุ่มนะครับ ที่เริ่มประกาศใช้พรกนะครับ มาดูว่ามันเงียบเหงาขนาดไหนนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็บริเวณหน้าร้านนะครับ ร้านผมอยู่ริมสุดนะครับ ก็ มองไปทางนู้นนะครับ ปิดกันหมดแล้วนะครับ ปกติแล้ว ประมาณเวลานี้ก็คึกคัก ค่อนข้างยังคึกคักอยู่นะครับ ครับยังคึกคักอยู่นะครับ แต่ตอนนี้คือปิดหมดแล้วนะครับ รถก็วิ่งน้อยลงครับ น้อยลงมากนะครับ ค่อนข้าง เงียบเลยครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ซึ่งปกติแล้วตรงนี้นะครับ เวลาประมาณนี้สามทุ่มเนี่ย ยังมีคนเยอะมากนะครับ พลุกพล่านนะครับ เอ่อ ริมสุดก็เป็นร้านเบียร์นะครับ คือวันนี้แทบจะไม่ได้ขายเลยนะครับ ครับ ก็ปิดไปโดยปริยายนะครับ บรรยากาศโดยรวมเงียบมาก อันนี้แค่วันแรกนะครับ ถ้าโหอีกสักเดือนนึงนี่ ไม่อยากจะนึกเลยครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอจบเท่านี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมารีวิวให้ดูต่อนะครับ ครับผมก็เป็นบรรยากาศ วันที่ใช้พรกวันแรกนะครับ ก็ จากเมืองที่คึกคักนะครับ ก็เงียบไปเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มารีวิวต่อครับผม เวลาประมาณสามทุ่มนะครับ มาดูว่าเงียบขนาดไหนนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้นะครับลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ